ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับข่าว สามทีวี อีกเช่นเคย วันนี้แล้วนะครับที่เป็นเงินเข้านะครับ สามพัน บาท หลายคนอาจจะยังไม่เข้า บางคนก็เข้าแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกไปคลิปก่อนหน้านั้น แล้วก็หลายๆคลิปนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่เงินเข้า แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้รับ และบางคนก็อาจจะได้รับ เดี๋ยวนี้เรามาฟังกันนะครับว่าสาเหตุที่บางคนได้รับและบางคนไม่ได้รับเพราะอะไรนะครับผม บัตรคนจนนะครับ พลาดเงิน สามพัน บาทนะครับ ส่วนใหญ่เข้าใช้เข้าข่ายเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ รอดูวันนี้นะครับ โฆษกคลังนะครับ เชื่อบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ พลาดเงิน สามพัน บาท เพราะส่วนใหญ่เข้าข่ายเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับผม เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ กระทรวงการคลังนะครับ โดยกรมบัญชีกลางได้โอนเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน สามพัน บาท ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับ ที่ไม่เคยได้รับเยียวยาจากมาตรการอื่นมาก่อน หรือเรียกว่าเป็นล็อตเก็บตกนะครับ จำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านราย แต่หลังจากโอนเงินเยียวยาแล้วจบแล้วนะครับ ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ ผู้ถือบัตรหลายคนนะครับ ก็ได้โพสต์ออนไลน์ว่าตนเข้าเงื่อนไขรับการเงินเยียวยาล็อตเก็บตก แต่กลับไม่ได้ แต่กลับไม่ได้รับเงินจำนวน สามพัน บาท ตามที่ภาครัฐแจ้งไว้ ทำให้ผู้ถือบัตรส่วนหนึ่งเกิดความสับสนและไม่พอใจนะครับ แจ้งบัตรคนจนนะครับ ไม่ได้ สามพัน บาท ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงดังกล่าวว่า นายลวรณเชื่อว่าสาเหตุที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บางส่วนยังไม่ได้รับเงินเยียวยาล็อตเก็บตก เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เกิดจากผู้ถือบัตรกลุ่มนี้เข้าข่ายได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากโครงการกลุ่มเปราะบางใน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาท จากโครงการกลุ่มเปราะบางของกระทรวงพัฒนาการพัฒนาสังคมนะครับ และความมั่นคงของมนุษย์ วงเล็บพมนะครับ มีจำนวนประมาณ เจ็ด ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมาก โดยอาจจะมากถึง สามถึงสี่ ล้านราย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เชื่อว่าปัญหาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้รับเงินเยียวยาจะหมดไป เมื่อมีการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามถึงสี่ ล้านรายเลยนะครับ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางด้วยนะครับ ยังมีผู้ที่ไม่ที่ไม่ได้รับเงินที่ สี่ กรกฎาคมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ทางก็ออกมาต่อว่ารัฐบาลนะครับ จริงๆแล้วหลายคนน่าจะได้รับเงินแล้วนะครับ ต่อนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่รับเงินเยียวยา สามพัน บาท เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขอให้รอดูวันที่ ยี่สิบ ก่อนนะครับผม เพราะจะมีการจ่ายเงินเยียวยาสำหรับกลุ่มเปราะบาง เจ็ด ล้านคน โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากเข้าข่ายได้รับเงินเยียวยาโครงการนี้นะครับ นายลวรณกล่าวนะครับ ก็ เอ่อ สำหรับวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับก็เข้ามาตรวจสอบได้ที่ช่องทางเว็บไซต์ที่ เอ่อ รัฐเขาแจ้งเอาไว้เลยนะครับ สำหรับกรณีที่มีข้อมูลจากกระทรวงการคลังระบุว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หกแสน ราย ไม่เข้าเกณฑ์รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากโครงการใดๆเลย เนื่องจากผู้ถือบัตรได้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อรับเงินเยียวยา หนึ่งจุดห้า หมื่นบาท แต่ไม่ผ่านเกณฑ์ สละสิทธิ์ หรือยื่นอุทธรณ์ ทำให้รายชื่อไปค้างอยู่ในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ นายลวรณกล่าวว่านะครับ ผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์ใดๆนั้นไม่มีนะครับ เพราะผู้ที่อยู่ในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีคุณสมบัติจะได้รับเงินเยียวยาครบทั้งหมด สำหรับผู้ถือบัตรที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาอาจจะเป็นเพราะไม่เข้าคุณสมบัติบางอย่างนะครับ เช่น ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้วเป็นต้นนะครับ โดยหากพบวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ที่มีการจ่ายเงินเยียวยาแล้วนะครับ กลุ่มเปราะบางไปแล้ว และผู้ถือบัตรที่ยังไม่รับที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาใดๆเลยก็ตาม ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่นะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ เมื่อผู้สื่อเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีที่ประชาชนบางส่วนนะครับ ร้องเรียนว่าที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เลยนะครับ ทางโทรศัพท์เพื่อสอบถามข้อสงสัยเรื่องสิทธิ์ เงินเยียวยาโควิดนั้น นายลวรณยืนยันว่านะครับ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรการคลังนะครับ รับโทรศัพท์โดยตลอด แต่เจ้าหน้าที่มีจำนวนจำกัด จึงติดต่อได้ยาก เพราะขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไม่ได้ระดมเจ้าหน้าที่ call center แล้วนะครับ มาตอบคำถามประชาชนเหมือนกรณีโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้ว นางสาววิลาวัลย์ พญาน้อยนะครับ รองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินเยียวยาให้กลุ่มเปราะบางนะครับจำนวน สามพัน บาทต่อคน ซึ่งจ่ายครั้งเดียวในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับผม มาตรการดังกล่าวนะครับ มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประกอบไปด้วย เด็กที่ได้รับเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพ และผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ ทั้งนี้นะครับ มีเงื่อนไขสำคัญคือต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาจากกระทรวงการคลังและกระทรวงเกษตรกร และกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมมาก่อนนะครับผม เอ่อกระทรวงโครง เอ่อกระทรวงการการคลังก็คือโครงการโครงการเราไม่ทิ้งกันครับ กระทรวงเกษตรการคลังและสหกรณ์ แล้วก็เอ่อส่วนกระทรวงแรงงานนะครับ ก็คือผู้ที่มีประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม นะครับ ที่จ่ายเงินครบแล้วนะครับ โดยจะโอนเงินไปยังบัญชีของผู้มีสิทธิ์ ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน กรณีผู้มีสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนเป็นเงินสด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินไปยังหน่วยงานเดิมที่เคย เอ่อมีเงินอุดหนุนรายเดือนแล้วนะครับ เพื่อให้หน่วยงานนั้นนะครับ นำเงินไปจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ต่อไปนะครับผม สำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะครับ ก็จะมีคือเด็กที่ได้รับสิทธิ์โครงการเงินอุดหนุน เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า รายนะครับ ผู้สูงอายุ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพจำนวนผู้สูงอายุ สี่ล้าน ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก รายนะครับ คนพิการนะครับ ผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบหก รายนะครับ กลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายของพม.นะครับ ที่ส่วนใหญ่เป็นผู้มีรายได้น้อย และอยู่ในครอบครัวที่ประสบ ภาวะทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากภาวะการว่างงานของสมาชิกครอบครัว เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่ไม่ได้เงินบัตรคนจนวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับเงินในวันนี้นะครับผม แต่เอ่อ คือวันที่ ยี่สิบ ไม่แน่อาจจะมี เอ่อ ไม่แน่อาจจะไม่รับทุกคนนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้รับก็อย่างที่บอกนะครับ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ว่าตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ โอเคครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับฟัง สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาหรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ